เป็นไรนะ เป็นไร มานี่ เป็นไร
มันไหลเข้าหัวผมแล้วผมเอาออกไม่ได้
มาไหนเข้าหัวออกไม่ได้ ครูพงษ์
เบิ่งลูกน้องรู้เนี่ย
ครูพงษ์ เอาใช้ความสามารถด้วย ตายแล้วช่างเล็กเอากลับบ้านแล้ว
ช่างเล็กกลับแล้ว
ช่างเล็กกลับบ้านแล้วนะ
นี่ไม่ได้ไปบ้านที่เลย
เอาออกมาได้ เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นจริงเว้ย เชื่อเออเอาทำไมเอา ทำไมนี่นี่ แต่ละวัน
มีมึง
ช่างเล็กเอากลับบ้านเราช่างเล็กน่ะ เอาหัวออกไม่ได้ ช่างเล็กกลับบ้านแล้วประเทศนี้ ไปก่อน
แล้วมันจะเขาอีก
ตอนเขาเขายังไง
โอ้ตายตาย หามีดมาตัดคอ
เออตัดคอออกเสร็จแล้วเขาอีวะ เออ
ตัดคอคนอ่ะ
เออเอาเราให้ควงมา เออเอาจังหวันบอ โอ้ยเนาะ
ถ่ายถ่ายรูปไปดู
คนดังนี่แหละ
เอาจังหวัน รอดเด้อ
พวกมันคนดังนี่
คือเขาไหนต้นเขาเขาอะไรวะ ให้ควงห่างอีกดิ
ก็ออกได้
เอาเอาให้ความสามารถดูสินี่โอ้
ยังยังยัง
เอา
ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยรอ
เขาได้ออกไม่ได้คอแบบนี้เนี่ย
เอาไปจะเคียง
มันไหลคอเลยนะ ฮะ หัวหล่อเลย
เอากลับบ้านเลยเปีย
โอ้ยดีแล้วครับคุณ
เอา
ได้คุยพี่ได้คุยผมได้หัว
พวกเอา เราเขาไปไหนล่ะตอนเขาอ่ะ เอาประกอบขึ้น เป็นยังไงตอนเขาเขายังไง